นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะว่าผมใช้อะไรถ่ายนะครับผมจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะมันจะเป็น Samsung Galaxy J7 พร้อม ไม้ gimbal หรือไม้กันสั่นนะครับ ที่เป็นยี่ห้อโมซ่านะครับ ตัวนี้ก็สะดวกสบายนี่นะครับก็มันก็จะแบบ ขับรถโยกเยกมันก็จอมันก็จะนิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆมองภาพแบบ ไม่เวียนหัวนะ โอเค รับชมกันเลย ก็ออกจากจุดนอน <coughs> จุดจอดนอนตรงหน้า บริษัทนมหนองโพเนาะตรงนี้ก็จะมีข้าวมีอะไรกินนะก็มีห้องน้ำอะไรเข้าอย่างเงี้ยฮะก็มา จอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปมันจะต้องเลยไฟแดงไปนะครับ แล้วมันจะมีศูนย์อีซูซุเวลาเรากลับรถมานะมันจะต้องเลยศูนย์อีซูซุนิดนึงผมจำชื่อซอยไม่ได้นะครับ มาไม่ค่อยบ่อยนะครับ มาไม่ค่อยบ่อย แต่เคยถ่ายลงไปแล้วสำหรับบริษัทไทหยองตัวนี้ก็ล่าสุดเพิ่งเป็นข่าวไปนะเพื่อนๆ ถ้าใคร อยากรู้ว่าข่าวอะไรก็ search เข้าไปที่ใน YouTube นะ เดี๋ยวไปพูดในคลิปเดี๋ยวมันจะมีปัญหา โอเค เดี๋ยวพาไปเลยตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำนะครับ เราจะเป็นฟองน้ำนำเข้าจากต่างประเทศที่อัดมาเป็นก้อนนะครับ อัดมาเป็นก้อนแล้วก็เขาจะเอามาบด รีไซเคิลหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยฮะที่มันจะต้องเป็นฟองน้ำละเอียด แล้วก็อาจจะไปทำที่นอนโซฟาอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวจะบอกด้วยนะครับ ท้ายคลิปว่าทำไมนะฮะเราถึงไม่ไปนอนที่นั่นนะครับทำไมต้องมานอนตรงนี้นะ ตอนนี้มีนบึก ไปก่อนล่วงหน้าหนึ่งคันแล้วนะครับ เรามาสองตู้ด้วยกันนะ เพราะว่าแกเปิดตรวจเมื่อวานแกก็มาก่อนโอเค ข้างหน้าก็จะเป็น แยกบ้านเพ น่าจะผิดแหละเอ้ยน่าจะถูกแหละ แล้วเราเห็นศูนย์อีซูซุตรงนี้นะครับ เราก็ จะกลับรถตรงนี้นะครับผม ซอยที่จะเข้าเมื่อกี้ผมอ่านป้ายแล้วเขาเขียนว่าวัดหนองรีนะครับ จังหวัด ราชบุรีนะครับสำหรับใครที่อยู่แถวๆนี้ นะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเด้อ ก็เรากลับรถวันนี้เราอยู่เลนขวาเลยนะ ไม่ได้ตีนะ เพราะว่าตรงนี้รถวิ่งเร็วนะเพชรเกษมนะเราก็เลือกที่จะไม่ขวางเขานะมันเข้าขวาได้เลยนะครับ เข้าขวาได้เลย แต่เราจะต้อง ตีวงไปสุดเลยนะ วันนี้เราอยู่กับตู้เย็น KMTC นะครับ ผมกลับรถมา ยังใช้ความเร็วไม่ได้นะผมก็จะวิ่งไหลทางแป๊บหนึ่งนะ เริ่มขึ้นเลน2ทางเข้าจะอยู่ใกล้ๆนี่นะครับทางเข้าเมื่อกี้มองแล้วเขาเขียนว่าวัด หนองรีนะครับวัดหนองรี ตัวนี้มันจะมีจุดพีคอยู่ตรงทางเลี้ยวขวานะครับอยู่ใกล้ๆกับกำแพงวัดตรงนั้นนะผมเคยถ่ายไปครั้งหนึ่งนะเคยมีน้องผู้หญิงเขาบ่นใส่ผมนะว่าทำไมคันอื่นไปได้ทำไมคันผมไปแล้ว <laughs> หางเกือบโดนมอเตอร์ไซค์เขาต้องออกมาเข็นมอเตอร์ไซค์ให้นะครับเขาก็เลยบ่นนะวันนั้นผมก็ถ่ายคลิปไปสำหรับใครที่อยากชมก็ลองไป หาคลิปเก่าดู <laughs> โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับเขาเขียนว่านี่นะ วัดหนองรีเนาะตรงนี้ ก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับเป็นเขตชุมชน สายไฟถ้าเพื่อนๆอะไรผมจะเปิดกระจกนิดนึงไหมโอ้ทำต้องถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงที่มันดังตุ้งตุ้งตุ้งนั่นนะฮะคือหนวดกุ้งนะครับเจ้าเส้นนี้นะเสาธงผมเนี่ยมันโดนกับสายไฟนะ มันก็จะทำให้ผมระวังนะ ว่าสายไฟมันต่ำ จะโดนสายไฟก่อนตุ้ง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 นะ เราเคยมาที่นี่ จำไม่ได้นะประมาณสัก2 ครั้งได้มั้ง 2-3 ครั้งนี่นะครับ นานมากอุ้ย ที่ดังนั่นนะคือสายไฟนะเพื่อนๆ บางทีผมก็ตกใจเหมือนกัน สายไฟ 2-3 ครั้งได้เดี๋ยวมันจะมีจุด พีคเลี้ยวตรงกำแพงวัดหนองรีนะครับเลี้ยวขวา ถ้ามาช่วง 6-7 โมงเนี่ยมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลยนะ เลี้ยวยากมากนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นเขตชุมชนนะ เขตชุมชนนะครับ เราเจอป้ายวัดหนองรีนะครับมันก็จะมีเนี่ยตรงรถกระบะเลี้ยวออกมาเนี่ย <coughs> บางทีผมว่าโยกทีเดียวมันไม่น่าพอ นี่ผมจะทำแบบโยก2 ทีนะ แบบให้หน้ามันยื่นไปก่อนนะ ให้หน้ามันยื่นไปก่อนแล้วก็ถอยนิดนึง หมุนมือเป็นเกลียวเลย มือพันกันเลย ก็ฝั่งนี้ก็ชิดกำแพงแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ไม่ได้แล้วนะ มันจะมีเต็นท์นะที่กลัวโดน โอ้ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ ได้ เราไม่มั่นใจเนาะค่อยๆนะ ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ เมื่อกี้ถ้าเอาทีเดียวเลยเหมือนจะเกาะนะจะเกาะราวเหล็กนะ มันจะมีผ้าเต็นท์ที่เขาไว้บังแดดแล้วมันจะมีเหล็กยื่นออกมาเนาะ ตัวนี้รถไม่สามารถสวนทางได้ 100% นะครับถ้าจะเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานก็ได้อยู่ ถ้าจะเป็นรถยนต์หรือรถใหญ่นี่ สวนทางไม่ได้นะตรงนี้แต่มันเป็นถนนสวนทางนะเขาไม่สามารถขยายได้นะครับ แล้วผมถามที่ลูกค้าแล้วนะมันต้องเข้าทางเดียวด้วยนะครับ ถ้าใครมีเรื่องนะออกไม่ได้นะตรงเนี้ยแต่ถ้ารถเล็กอาจจะไปทางอื่นได้นะแต่รถใหญ่อะ เขาบอกว่าทางนี้ดีสุดแล้ว ตอนนี้เรามาตรงเลนใหญ่ขึ้นแล้วนะครับตรงเลนใหญ่ขึ้นตรงนี้ ก็วิ่งสบายหน่อย สายไฟกิ่งไม้เนี่ยวันนี้ที่เรารู้สึกไม่ค่อยกังวลเพราะว่าเราเคยเข้ามาแล้วนะครับ แต่มันนานมากแล้วนะเข้ามาเป็นเกือบปีแล้วมั้ง ถ้าผมนะครับไปที่ไหนใหม่ๆเนี่ยผมจะกังวล อันดับหนึ่งเลยนะครับคือทางเลี้ยวทางโค้งอันดับสองเลย ก็คือ เรื่องความสูงนะ <laughs> ต้นไม้สายไฟอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งเข้าปั๊มนะผมยังเคยติดสายไฟเอาเข้าปั๊มผมโคตรงงเลยนะครับว่าทำไมทางปั๊มเขาถึงไว้ให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมไปติดอยู่เกือบชั่วโมงนะครับพอเลี้ยวเข้าไปแล้วผมเอะใจคือแงะขึ้นไปมองสายไฟติดนะครับปั๊มเชลแถวดอนเมืองนะจริงๆก็อยากให้เขาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เราจะเข้าไปเติมน้ำมันนะตู้คอนเทนเนอร์เข้าไม่ได้นะครับ อ๋อผู้ใดทิมขวดเอ็มลอยอยู่กลางทาง ตู้ของเราวันนี้ก็20ตันนะครับรวมตู้ก็จะประมาณตู้มันจะหนักประมาณ4ตันก็ทั้งหมดนะครับประมาณ24ตัน แต่เราไม่ได้ชั่งรวมรถนะว่ามันเท่าไหร่ รถเรา16ตันกว่านะครับก็ถือว่าในน้ำหนัก กำลังพอดีวิ่งนะครับไม่ได้หนักอะไรมากนะครับสำหรับสามเพาเนาะ ทางโค้งใกล้ถึงแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านี่ก็ถึงแล้ว ผมพยายามเก็บภาพ ให้ได้สวยๆให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่ว่า เพื่อคนดูนะครับข้างหน้าจะมีต้นโพใหญ่ๆสังเกตนะครับเลี้ยวตรงต้นโพตรงนั้นนะครับ พูดตรงๆนะครับผมเป็นคนกลัวผีนะผมไม่กล้ามานอน ผมเลยมาเช้า แต่ถ้าผมคิวแรกผมก็จะตื่นมาเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเรา8 โมงต้องให้ลูกค้าเห็นนะ วันนี้ก็ คิว2 นี่นะครับทางเข้าก็มีโปรแกรมจะเทคอนกรีตอยู่นะ น่าจะทีเดียวได้อ่ะเดี๋ยวให้รถเก๋งออกมาก่อนนะ เดี๋ยวให้รถเก๋งออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเราเข้าไปก็ติดกันเปล่าๆ เราจะดูจังหวะนี่แล้วกันโอ้ผมเผื่อเยอะเข้าสบายเลย เผื่อเยอะเข้าสบายเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะชอบไลค์ใช่แชร์อย่างรูปสากเมคำไหนก็กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะทำเป็นคลิปสอนภาษาที่เพื่อนๆถามมานะ ไงในไงเจียเวเลียละออก็สมจุ้งกะแมวบางปะโอน สุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเด้อ โรงงานอยู่นี่โรงงานอยู่นี่
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ